อันนี้คือกล้วยเบอร์รี่นะกล้วยเบอร์รี่
อ่ะ ใช่ อ่ะลิ้นจี่
เป็นโปรแกรมอ่า
กล้วยเบอร์รี่นี้ปั่นง่ายเพราะมันใส่นม มีกล้วยเราก็ปั่นใส่นมด้วยก็เลยง่าย ใช่ ปั่นง่าย เนี่ยดึงอันนี้ได้ โอ้เนาะใหญ่ให้พี่มาอีกลูก อันนี้นานไปอันนี้จริงๆตั้งแค่3ก็โอเคเพราะกล้วยมันปั่นง่าย
อ๋อ
ใช่นี่นานไปเดี๋ยวมันจะเป็นไง อันนี้เราจะปิดก่อนไม่ได้ใช่ไหม
ปิดได้ปิดได้เลือกกด stop ก่อนได้เลยให้เห็นว่ามันละเอียดแล้ว
อ๋อปิดได้
เพราะก็พอละเอียดใช่ไหมฮะ
กลางนี่ละเอียดเลยแหละ